โปรแกรมซีเกมวันนี้ ช่องดูสดซีเกมวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 โปรแกรมซีเกมวันนี้ ช่องดูสดซีเกมวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 โปรแกรมซีเกมวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 66 ช่องถ่ายทอดสดซีเกมกัมพูชา 2023 โปรแกรมการแข่งขันกีฬาซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 เช็คโปรแกรมการแข่งขันกีฬาซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาของเหล่านักกีฬาทีมชาติไทยวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ซึ่งซีเกมวันนี้มีนักกีฬาชิงเหรียญทองหลายรายการที่น่าสนใจก็คือ เทนนิส ยูโด คริกเก็ต มวยปล้ำฟันดาบและอีสปอร์ต โปรแกรมซีเกมวันนี้ เจ็ตสกี 8:40 น.ทีมผสมประเภทสกี้ GP รอบ 3 9:30 น.ทีมผสมประเภท 1,500 สต็อกรอบ 3 11:10 น.ทีมผสมประเภทรันอเบาสต็อกรอบ 3 13:30 น.ทีมผสมประเภทรันอเบาลิมิเต็ดรอบ 3 อีสปอร์ต 9 นาฬิกาบุคคลชาย PUBG Mobile รอบชิงชนะเลิศ เทนนิส 9 นาฬิกาหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ 9 นาฬิกาชายคู่รอบชิงชนะเลิศ 9 นาฬิกาคู่ผสมรอบชิงชนะเลิศ โปโลน้ำ 9:30 น.ทีมชายไทยพบอินโดนีเซียรอบพบกันหมด วอลเลย์บอลชายหาด 9:40 น.ชายรอบรองชนะเลิศ 13 นาฬิกาหญิงรอบรองชนะเลิศ ฟลอร์บอล 9 นาฬิกาทีมหญิงรอบพบกันหมด 11:15 น.ทีมชายรอบพบกันหมด หมากรุกจีน 9 นาฬิกาทีมชายประเภทบลิสรอบ 1 9 นาฬิกาทีมชายประเภทบลิสรอบ 2 9 นาฬิกาทีมชายประเภทบลิสรอบ 3 9 นาฬิกาทีมชายประเภทบลิสรอบ 4 9 นาฬิกาทีมชายประเภทบลิสรอบ 5 14:10 น.ทีมผสมประเภทรันอเบา 1,100 สต็อกรอบ 3 14:50 น.ทีมผสมประเภทเอนดูแรนซ์รันอเบาโอเพ่นรอบ 3 เซปักตะกร้อ 9 นาฬิกาตะกร้อ 4 คนชายสาย A รอบพบกันหมด 12 นาฬิกาตะกร้อ 4 คนหญิงสาย A รอบพบกันหมด 13 นาฬิกาตะกร้อ 4 คนชายสาย A รอบพบกันหมด 14 นาฬิกาตะกร้อ 4 คนหญิงสาย A รอบพบกันหมด 19 นาฬิกาตะกร้อ4คนชายรอบรองชนะเลิศ เทเบิลเทนนิส 10 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 11 นาฬิกา 20 นาทีหญิงเดี่ยวรอบพบกันหมด 11 นาฬิกา 20 นาทีหญิงเดี่ยวรอบพบกันหมด 14 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 14 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 14 นาฬิกา 40 นาทีชายเดี่ยวรอบพบกันหมด มวยปล้ำ 10 นาฬิกา 30 นาทีฟรีสไตล์หญิงรุ่นน้ำหนัก 50 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีฟรีสไตล์หญิงรุ่นน้ำหนัก 53 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีฟรีสไตล์หญิงรุ่นน้ำหนัก 55 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีฟรีสไตล์หญิงรุ่นน้ำหนัก 59 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ ยกน้ำหนัก เวลา 12 นาฬิการุ่น 81 กิโลกรัมชาย เวลา 14 นาฬิการุ่น 71 กิโลกรัมหญิง คริกเก็ต 12 นาฬิกา 30 นาทีหญิงประเภท twenty 20 T20 รอบชิงชนะเลิศ 14 นาฬิกาชายประเภท twenty 20 T20 รอบชิงชนะเลิศ แบดมินตัน 13 นาฬิกาคู่ผสมก่อนรองชนะเลิศ 13 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ 13 นาฬิกาหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ 13 นาฬิกาชายคู่รอบรองชนะเลิศ 13 นาฬิกาหญิงคู่รอบรองชนะเลิศ บาสเกตบอล 13 นาฬิกาทีมหญิงประเภท 5x5 สาย A คู่ที่ 3 รอบแรก 15 นาฬิกาทีมชายประเภท 5x5 สาย B รอบรองชนะเลิศ 17 นาฬิกาทีมชายประเภท 5x5 สาย B รอบรองชนะเลิศ เทควันโด เวลา 14 นาฬิการุ่น 53 กิโลกรัมหญิง เวลา 14 นาฬิการุ่น 63 กิโลกรัมชาย ฟันดาบ 15 นาฬิกาเซเบอร์ทีมชายรอบชิงชนะเลิศ 15 นาฬิกาทีมฟอยชายรอบชิงชนะเลิศ ยูโด 15 นาฬิการุ่นน้ำหนัก 73 กิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศ 15 นาฬิการุ่นน้ำหนัก 90 กิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศ ฮอกกี้ 16 นาฬิกาทีมหญิงรอบพบกันหมด ฟุตบอลหญิง 16 นาฬิกาทีมชาติไทยพบกัมพูชารอบชิงเหรียญทองแดง คิกบ็อกซิ่ง 17:30 น.หญิงประเภท light contact 50 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 17:30 น.ชายประเภทคิกไลท์ 63 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 17:30 น.หญิงประเภทฟูลคอนแทค 48 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ เทเบิลเทนนิส 10 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 11:20 น.หญิงเดี่ยวรอบพบกันหมด 11:20 น.หญิงเดี่ยวรอบพบกันหมด 14 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 14 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 14:40 น.ชายเดี่ยวรอบพบกันหมด โปรแกรมซีเกมวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 66 รวมทุกช่องถ่ายทอดสดซีเกม ทีสปอร์ต 7 ช่อง 5 ทีวี 5 HD ช่อง 9 MCOT หมายเลข 30 NBT 2 HD GMM 25 วัน 31 อย่างไรก็ตามสามารถรับชมกีฬาชนิดอื่นๆได้ตามช่องทางธรรมชาติดังนี้ BTV Cambodia Peak Sport Cambodia Sport Television CSTV On Sport Plus